หวัดดีร่วงกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนหาเงินฟรีเข้า ทรูมันนี่ Wallet กันนะครับเป็นกิจกรรมแจกอั่งเปาอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับใครที่พลาดเมื่อวานนะผมก็แจกน้อยไปนั่นแหละนะ EP นี้นะทุกคนจะเป็นการสุ่มเงินนะครับตั้งแต่ 1 บาทจนถึง 150 บาทนะฮะสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบนะเพื่อนๆสามารถรับได้แน่นอนนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งมี 5 บาทนั่นแหละนะทุกคนซึ่งไม่เยอะเลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเรานะ ตรงนี้ผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับลิงก์แอปช่วยเพื่อใช้ในการถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะฮะสำหรับใครที่จะทำการรับได้เฉพาะ Android นะ ส่วน iOS ไม่สามารถทำการรับได้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปได้เลยนะเผื่อใครสนใจที่จะทำการรับนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในแอปไทยเดลี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะสำหรับการหาคะแนนของเรานะ จะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องเลยเผื่อใครสนใจที่ทำการเล่นเกมนี้นะครับ ก็ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นั่นแหละนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนทำการล็อกอินตอนนี้กันก่อนนะครับ สามารถทำการรับเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้ ตรงนี้นะครับเป็นภารกิจอ่านข่าวนะทุกคนเป็นภารกิจอ่านข่าวก็สามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้เช่นกัน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนของเราเนี่ยทุกคนขั้นต่ำจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ก็จะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมาอัตโนมัติขั้น หลังจากที่เพื่อนกดเข้ามาตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็จะเจอแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับการถอนขั้นต่ำนะครับ ของผมถอนไปเยอะแล้วนะทุกคนก็จะเป็นขั้นต่ำอยู่ที่ 200 บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็สูงสุดตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,000 บาท ซึ่งเยอะมากๆเลย ผมคงคะแนนไม่ถึงแน่นอนแหละนะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดใหม่ๆนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนั่นเอง ส่วนตัวของผมตัวนี้นะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ 200,000 เหรียญนะครับในการแลกเข้า ทรูมันนี่ Wallet อยู่ที่ 200 บาท 500 บาทนะฮะใช้คะแนนอยู่ที่ 500,000 เหรียญนะฮะแล้วก็สูงสุดเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ 1 ล้านเหรียญนะครับในการแลกอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้ละกันนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับสำหรับการ หาคะแนนของเรานะครับสำหรับตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับกดออกไปก่อนนะครับ มาดูที่บัญชีของเราเนี่ยทุกคนมาดูที่บัญชีของเรานะสำหรับตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆกดมาที่โค้ดอั่งเปานะครับคำว่าโค้ดอั่งเปาจะเจอ เป็นคูปองอยู่นะฮะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะมีโค้ดแบบนี้โผล่ขึ้นมาแล้วทุกคนด้านบนนะครับจะเป็นรายชื่อนะครับของบุคคลที่ได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ การสุ่มตัวนี้นะครับรับได้เฉพาะ Android นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 150 บาท เป็นการสุ่มนะครับสำหรับใครนะครับที่ได้รับเป็นเหรียญนะครับ ตัวนี้แสดงว่าสิทธิ์ที่เพื่อนรับเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าใครนะครับได้เป็น ทรูมันนี่ Wallet ก็ดีใจด้วยนะครับ เพื่อนๆรับทันนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีค่าใส่โค้ดนะครับเดี๋ยวมาดูที่ประวัติการแลกของผมกันดีกว่านะครับตามสูตรนะครับที่ผมสามารถรับได้หรือสุ่มได้นั่นเองจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน อยู่ที่ 5 บาทนะครับ แล้วก็สูงสุดที่ได้รับจะอยู่ที่ 30 บาทใช่ 30 หรือเปล่า 30 บาทนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ การใส่รหัสของเรานะครับ รหัสตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะครับ กิจกรรมจะเริ่มช่วงเวลาอยู่ที่ 2 ทุ่ม 50 นาทีนะสำหรับใครที่ไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไรนะ กิจกรรมจะเริ่มอยู่ที่ 2 ทุ่ม 50 นาที จะมีการกรอกโค้ดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับโค้ดของเรานะ โค้ดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะ จะเป็นโค้ดอยู่ 4 ตัว จะเป็นการสุ่มโค้ดนะอยู่ที่ 4 ตัวนะ ด้านล่างสุดเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีโค้ดอะไรกันบ้างนะ มาดูกันดีกว่านะครับ หลังจากที่เพื่อนนะครับ ดูโค้ดนะทุกคนวิธีการดูโค้ดก็ง่ายมากๆเลยนะฮะทำการกดคลิกวิดีโอที่เพื่อนดูอยู่นั่นแหละนะ หลังจากนั้นนะครับกดคลิกใต้ล่างคลิปนะทุกคนคลิกใต้ล่างคลิปกดเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะฮะจะมีลิงก์สุ่มอยู่นะครับเวลาได้บอกไปแล้วนะทุกคนว่าแจกช่วงไหนนะทุกคนรับได้แน่นอนแต่มีจำนวนจำกัดนะ มาดูกันดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะจะมีลิงก์สุ่มอยู่ 4 ลิงก์นะครับมีลิงก์สุ่มอยู่ 4 ลิงก์ตัวนี้นะครับจะวางก็ต่อเมื่อกิจกรรมเริ่มนะทุกคนได้บอกในคลิปไปแล้วว่ากิจกรรมเริ่มช่วงไหนนะครับ มาดูกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวมาดูการสุ่มนะฮะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ 4 ลิงก์นะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เอาตัวที่ 2 ลองดูเอาตัวที่2นะครับกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิป หลังจากนั้นกดเพิ่มเติมนะครับ ไม่มีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะ เอาใหม่เอาใหม่นะทุกคนอ่ะทำการกดคลิกใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมมาดูตัวที่ 3 กันดีกว่านะ จะได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้อยู่ดีเอาตัวใหม่เฮ้ยทำไมมันไม่ได้อะทุกคนผมลืมหรือเปล่าเนี่ยเอาตัวที่1แล้วกันเอาตัวที่1แล้วกันกดเพิ่มเติมนะทุกคนกดเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะ ใต้ล่างคลิปทำการกดคลิกอ่ะตัวนี้นะครับจะเขียนบอกว่าลิงก์ลับ ลิงก์โค้ดอั่งเปาดีกว่านะทุกคน โค้ดลับอั่งเปา EP ที่ 13 นะฮะทุกคนจะเขียนบอกแบบนี้นะให้เพื่อนๆนะฮะทำการกรอกโค้ดที่ผมบอกอยู่ตามนี้ได้เลยนะทุกคนปกติแล้วนะครับจะเป็นลิงก์นะแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นโค้ดนะมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนี่แหละจำไม่ได้แล้วประมาณนี้นะเพื่อนๆสามารถสุ่มโค้ดได้นะจะมีโค้ดบอกอยู่นะแล้วว่าจะมีกิจกรรมนะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะทุกคน ไม่ดูเวลานะทุกคนหรือถ้าใครนะทุกคนไม่ทันนะทุกคนอาจจะเต็มแล้วก็ได้นะครับก็จะประมาณนี้ละกันวิธีการนะทุกคนให้เพื่อนๆนะฮะทำการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปนะทุกคนคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปจะมีลิ้งก์สุ่มให้อยู่ที่4ลิงก์ถ้ากดเข้าไปแล้วนะทุกคนเจอคำว่า โค้ดรับอั่งเปานะทุกคนจะมีเขียนบอกไว้อยู่นะทุกคนเมื่อกิจกรรมเริ่ม เมื่อไหร่เนี่ยทุกคนโค้ดจะขึ้นเมื่อนั้นเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองสุ่มดูแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะสำหรับใครที่ใส่โค้ดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่นะ หลังจากที่เพื่อนใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับโค้ดตรงนี้จะมีอยู่5ตัวนะครับจะลงช่วงเวลาบอกไปแล้วว่าอยู่ในคลิปนะทุกคนลองเลื่อนไปหาดูได้อยู่ในคลิปนั่นแหละนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกแรกรับได้เลยโอ้โหเฮ้ย ก็ได้เยอะอยู่นะเราได้รับอยู่ที่13บาทนะฮะทำการกดถอนเงินตอนนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนทำการเพิ่มเบอร์ wallet ได้เลยทำการกดยืนยันการถอนยืนยันอีกครั้งนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ทุกคนรอ 1-3 วันเงินก็จะเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเพื่อนๆทำการกดยืนยันได้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูสำหรับประวัติการถอนของเรากันดีกว่านะครับเลื่อนลงมาด้านล่างได้ทุกคนตรงนี้นะครับก็ได้รับอยู่ที่13 บาทนะฮะสำหรับใครที่ได้รับนะทุกคนอย่าลืมเม้นใต้ล่างคลิปกันด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากรับนะฮะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะทุกคนรอติดตาม EP หน้าแล้วกันโอเคนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ